สวัสดีผมผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับผมคลิปนี้พามาชมการอัปเกรดจอ Android ครับ แล้วก็ชุดเครื่องเสียงใน Ford Everest กันนะครับผมคันนี้นะครับเดิมทีลูกค้ามีติดตั้งเครื่องเสียงมาแล้ว แล้วก็มีรถในบ้านหลายคัน ก็มาทำการย้ายสลับของนะครับผมแล้วก็มีการทำระบบคันนี้ขึ้นมาใหม่ เพื่อได้คุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมนะครับคือตอนนี้เรามีการติดตั้งจอ Android ไปแล้วนะครับเข้าสู่ในส่วนของตัว เจ แอล ที่เป็น Clean Sweep ก็คือมัน High to Low ออกมาแบบพรีเมียมเลย เข้าสู่ Power Amp ซึ่งเราวางใหม่ครับเป็น เจ แอล ขับ sub ข้างหนึ่งเป็น Audison ที่เป็น Amp สี่ Channel ข้างหนึ่ง ตัวประตูนะครับเราไม่ทำอะไรเพิ่มเติมเพียงแต่ว่าเราเสริมอุปกรณ์เข้าไปที่เป็น Crystal Pro ของ เอส ที พี ทำเป็นการเสริมทางด้านหลังลำโพงครับลดการสะท้อนเสียงนะครับแล้วก็เสริม mid bass ให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นทั้งคัน ทีนี้คือมาส่วนของจอ Android กันแล้วครับผม จอ Android นี่คือแบบตรงรุ่นเลยนะครับ สามารถรองรับการใช้แอร์ครับนี่กดมาก็ขึ้นเลยนะครับ สามารถการแสดงผลระบบแอร์เดิมๆได้นะครับ สามารถเข้าเกียร์ถอยหลังครับ เส้นวงเลี้ยวขึ้นปกติเหมือนเดิมพูดง่ายๆคือความสามารถฟังก์ชันเดิมไม่ได้สูญเสียไปเลยนะครับรีโมทพวงมาลัยยังคงใช้งานได้ครับเร่งลดเสียงเปลี่ยน track ได้นะครับง่ายๆ อันนี้คือจอ Android นะครับที่เป็นความเร็วสูงนะครับ เราสามารถใช้แอปพลิเคชันดาวน์โหลดแอปต่างๆ มาอย่างได้อย่างง่าย ๆ เลยผ่าน Play Store นะครับ อย่างเช่นเราอยากดู YouTube ก็สามารถเล่นเลยแบบนี้ครับ ง่ายๆเนี่ยเร่งลดเสียงง่ายๆครับนะครับหรือจะกลับออกไปครับ อยากใช้เข้า Google Map ครับ ก็สามารถเข้าได้แบบนี้นะครับ สามารถใช้พิมพ์ไทยได้นะครับ ค้นหาสถานที่ต่างๆภาษาอังกฤษทำได้ สั่งด้วยเสียงก็ทำได้เช่นกันครับ ตัวอย่างแบบนี้นะครับ นี่คือพื้นฐานมากครับ ความเร็วสูงใช้งานลื่นไหลครับผมแบบนี้นะครับอ่า
มุ่งหน้าทางตะวันตกแล้วเลี้ยวขวา
เรียบร้อย ทีนี้ครับเราสามารถที่ทำการแบ่งครึ่ง คือบางทีเราก็อยากจะฟังดู YouTube บ้างหรือฟังคลิปต่างๆ พร้อมการนำทางสามารถทำได้ครับ แค่การทำการย้ายแล้วก็กดขึ้นมา แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ ว้าว ง่ายๆเลยครับ ทุกอย่างทำอย่างรวดเร็วไวมากๆ เพื่อให้เราสามารถที่จะรับชมความบันเทิงบนรถได้อย่างเต็มที่ที่สำคัญครับ เราสามารถทำระบบของ Lossless และ Hi-Res ผ่าน Apple Music นะครับ เพราะชุดเครื่องเสียงชุดนี้ถูกเซตมาอย่างดีมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเล่นตัวซอสเพลงที่ดีอย่าง Apple Music หรือ Tidal เราก็จะได้คุณภาพเสียงแบบ Lossless เหมือน ซี ดี บนรถ เพื่อให้เครื่องเสียงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพผม อันนี้คือการอัปเกรดชุดเครื่องเสียงใน Ford Everest คันนี้ครับ จากของเดิมปรับปรุงใหม่และเพิ่มระบบความบันเทิงเข้าไปทำให้ได้เสียงที่ดีขึ้น ความบันเทิงที่มากยิ่งขึ้นนะครับผมจาก Humming Car Studio ถ้าใครชอบคอนเทนต์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และก็กด Subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจาก Humming Car Studio ผม สวัสดีครับ